ร่วมแสดงความยินดีกับเขาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือมาร่วมแสดงความยินดีกับทางแบรนด์ค่ะ ว่าทางแบรนด์ก็คือได้มีการอัปเกรดขึ้นดูแลลูกค้ามากขึ้น คือดูแลจากภายในค่ะ ใช่
อ่าเข้าเรื่องกันนะคะ
ค่ะ
ย่าช้าค่ะมากับเรื่องของคุณเซบาสเตียนค่ะที่มีปัญหากันเขาโพสต์ข้อความช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ตัดพ้อเราว่าเหมือนกับมีหนุ่มอื่นนอกใจเขาอะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นยังไงฮะดิวเล่า
ยังไงคะชี้แจงไงบ้างคะ
จริงๆมันรายละเอียดมันยาวมากเลยอะซึ่งแบบ ซึ่งถ้าจะให้เล่าตอนเนี้ยมันก็คือคงจะยาวมากๆ แต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือเราก็กลับมาปกติกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แสดงว่าตอนนั้นมันคือการเข้าใจผิดกันถูกไหมดิว
จริงๆอ่ะคือถ้าถามว่าเหตุมันเกิดจากการเข้าใจผิดกัน มันเกิดจากแบบประเด็นเล็กๆน้อยๆมาก ซึ่งมันเกิดจากแบบมีคนไปคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าจะให้พูดคือดิวอยากให้จะเอากรณีดิวเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะ
เออเออ
คือเข้าใจไหมว่าแบบ
ค่ะ
คือบางคอมเมนต์ที่โอเคทางคนทางบ้านต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรแล้วก็โอเคอยากสวมวิญญาณความเป็นนักสืบอะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่างๆนานามันก็กะอาจทำให้เกิดประเด็นขึ้นได้ ซึ่งดิวอยากจะฝากบอกเลยว่าหลังจากนี้ก็คือใครก็ตามอ่ะถ้ายังไม่รู้เรื่องของใครจริงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรไว้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
ค่ะ เออ จริงๆวันนั้นเขาโกรธมากไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาโกรธมากไหมคะวันนั้น
โกรธใครโกรธ
โกรธเราหรือเปล่าวันนั้น
อ๋อก็ก็คงโกรธแหละก็คงโกรธแหละค่ะใช่
โกรธเพราะคอมเมนต์เหรอดิวหรือว่าโกรธเพราะอะไร
ไม่คือดิวว่าเขาอาจจะแบบว่ายังไม่เคยชินกับอะไรตรงนี้เท่าไหร่ไงแล้วก็คือก็คือไปอ่านแล้วก็โอเคตัดสินก็คือเข้าใจตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดิวแต่บางคนที่เขาเข้าใจผิดว่าแบบดิวซื้ออะของขวัญให้คนสองคนอะไรเงี้ย
ก็นั่นไงดิวก็เลยดิวว่าดิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคำว่าเข้าใจผิดทีหลังก็เข้าใจให้ถูกก่อนแล้วค่อยเมนดีกว่าไหม
อาสาเหตุที่พี่ดิวให้ของขวัญวันวาเลนไทน์พี่
ดิว
อะไรนะคะ
ไผ่
ดิวจะชี้แจงกับส่วนนั้นยังไง
ไอ้ส่วนในรายละเอียดทั้งหมดอะค่ะก็เดี๋ยวฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ใน อี พี สอง นี้นะคะจะออก on air วันอาทิตย์นี้ค่ะเดี๋ยวทุกอย่างจะแบบรายละเอียดแบบ
อืม
step by step เรื่องราวจะเป็นยังไงจะไปอยู่ใน อี พี สอง ของดิวอริสราเลยนะคะ
อ่ะจริงๆพอข่าวออกมามันก็เราว่าเรานอกใจ
เรานอกใจเหรอแต่ถ้าเรานอกใจเราคงไม่กลับไปดีกันหรอกตอนเนี้ย
พี่ดิวชี้แจงสถานะกับพี่ไผ่ให้คนอื่นที่แบบเข้าใจผิดให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
โอเคสถานะดิวกับพี่ไผ่อะค่ะก็คือเป็นคนที่ก็คือมันคือความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เลิกลากันไปแล้วแต่เราก็เลิกลากันไปได้ด้วยดีเนาะซึ่งในในในความสัมพันธ์นั้นนะมันก็จะมีหลายระดับแหละว่าจะดีประมาณไหนหรือดีประมาณไหนแต่ในของดิวกับเขาก็คือก็คือดีมากก็คืออย่างนั้นละกัน
คนของเราเขาเขาเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจเลยจริงๆแล้วเขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วค่ะ
อธิบายนานไหมคะเรื่องนี้
ไม่เขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วคือหมายความว่าเข้าใจตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่ข้อดีคือเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยที่แบบไทยจ้าขนาดนั้นเขาก็เลยจะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ที่เข้าใจกันได้
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมคะ
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมก็ก็ตกใจนะก็ตกใจค่ะก็ตกใจ
โพสต์แรงไหมเขาโพสต์ข้อความ
แรงแหละก็แรงแหละใช่
แต่ของขวัญที่ซื้อเหมือนกันพี่ดิวมีแบบเหมือนแบบเจต ราอะไรอย่างเงี้ยมันถึงเหมือนกันอะไร
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้องกลับไปอ่านข่าวก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะของขวัญอ่ะที่ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะเข้าใจกันไปเอง
เรามอบในในฐานะเพื่อน
ใช่แล้วถ้าทุกคนอ่ะถ้าทุกคนดูก็คือตัวพี่ไผ่เองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับดิวถูกไหมคือดิวไม่ได้ดิวอันนั้นดิวไม่ได้เป็นคนให้เลยซึ่งหลังจากเนี้ยคือถ้ามีใครเห็นแบบแหวน Cartier มันก็ต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่ปะ
เออ
โอเค
เราได้ถามแฟนเราไหมว่าทำไมไม่มาถามเราก่อนทำไมตัดสินจากคอมเมนต์
ไม่หรอกเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่ด้วยใช่
เอาเอาจริงเอาจริงๆเราใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะกลับมากลับมาดีกันอะเราต้องรอเขาหรือว่ายังไงไหมดิว
อาจจะพอ
ก็เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างนะคะก็จะมาอยู่ใน อี พี สองนะคะของดิวอริสรานะคะในช่อง YouTube ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้กลับมา happy ดีแล้ว
ตอนนี้กลับมา happy ปกติแล้วค่ะเข้าใจกันแล้ว
อ่ะเมื่อวานคือหวานมากค่ะคลิปมี อุ้มกันขึ้นรถโอ้
คือคือในคลิปอะจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนแค่คนเดียวถ่าย story เล่นๆเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้หวานอะไรเลยก็คือแค่แกล้งเล่นๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแค่บันไดที่ดิวกำลังจะเดินลงแล้วดิวอะใส่ส้นสูงแค่นั้นเองเขาก็เลยอุ้มแล้วรถมันคือใกล้ๆคือเล่นๆแกล้งๆไม่ไม่ได้มีอะไร
หลายๆคนก็แซวว่าเดินไม่เป็นแล้วมั้ง
เออเขาบอกว่าเป็นเจ้า
อะไรนะ
หลายๆคนก็แซวเดินไม่
อันนั้นก็คือเวอร์เกินไป แต่ก็งงคนแซวนะ พอหวานก็แซว พอมีประเด็นนิดนึงก็
เออ
อ่า
หาเรื่องให้ตีกันใหญ่เลย เออดีจังเลย
จริงเป็นไงบ้างกลับมาที่จุดเขาบอกว่าหวานขึ้นกว่าเดิม
ไม่หรอกดิว่าเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นดิว่าดิว่าอ่ะถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือในคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ทำให้พยายามทำให้เราเข้าใจผิดกันดิวก็พูดตรงๆว่ามันก็มีข้อดีนะแต่มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจผิดกันแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจในไลฟ์สไตล์มากขึ้นเข้าใจในโลกที่ดิวอยู่มากขึ้นว่าโลกที่ดิวอยู่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงเนาะหมายความว่าคือคนมันตัดสินใจตัดสินกันไวมากอ่ะแล้วเขาก็เข้าใจดิวมากขึ้นซึ่งอ่ะก็ไม่ได้อยากโทษใครแต่ก็ขอบคุณละกันเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆก็ไม่ได้
แล้วตอนนี้ happy มาก
happy มากหรอกค่ะแต่ก็ happy ดีใช่
ดิวจริงๆกับคนนี้ถ้าย้อนกลับไปอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่คบกันคุยกัน
คบกันเท่าไหร่แล้วคะ
คบกันหลักเดือนเองใช่คบกันหลักเดือนแต่คือแต่คือเคยเจอกันตั้งแต่แบบปีสองพันสิบเจ็ดคือเจอเคยเจอกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อน
อ๋อหลักเดือน อะไรที่ทำให้ดิวแบบว่ารู้สึกว่าจะเปิดตัวเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ดิวเขาหลายๆคนก็อาจจะไม่เปิดอะแต่คนเนี้ยมาเปิด
จริงๆแล้วดิวไม่ได้กะจะเปิดตัวเลยอ่ะคือก็คือแค่ใช้ชีวิตปกติเลยเฉยๆแค่นี้มากกว่าแต่ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ก็คือแบบมันอาจจะทำให้ใครรู้สึกว่าเราเปิดตัวไงแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้คือเราคบใครเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะค่ะ
กับพี่ไผ่เราก็พูดกับเขาให้เขาสบายใจแบบ
ใช่ หมายความว่า
กับพี่ไผ่ที่มันเกิด
พูดกับใครพูดกับพี่ไผ่เหรอ
เดี่ยวนะใช่
อืมเราดิวต้องพูดกับพี่ไผ่ว่าอะไรไงคะว่าไง
มันประมาณว่าแบบขอโทษที่แบบทำให้หลายคนเข้าใจผิด
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดขอโทษอะไรกับพี่ไผ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือได้คุยกันเรื่องข่าวแต่พี่ไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่มีสัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็พี่ไผ่ก็ตอบไปแล้วในส่วนของพี่ไผ่ใช่
ดิวกับคนนี้เราประทับใจอะไรในตัวเขามาก
ก็ดิวว่าเขาก็ เขาก็เขาก็เพิ่งมาเจอโลกใบใหม่เนี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดิวว่า เขาก็ให้โอกาสทั้งทั้งดิวด้วย แล้วก็ให้โอกาสเราทั้งคู่ได้แบบ
มัน
work on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยดิวว่ามันก็คือ
มัน มันตรงสเปคเรายังไง
ก็ดิวว่ามันทำอะไรด้วยกันก็ได้ แล้วก็เข้าใจกัน คือเป็นคนคุยได้ คุยคุยด้วยเหตุผลได้ คุยง่าย
นะ
หลายคนอิจฉาว่าสายเปย์มากเลยสำหรับคนคนนี้
กับ อ่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สายเปย์มาก
ก็ก็ปกติละมั้งคะ ปกติแหละ ก็ก็ที่ก็ เป็นปกติละมั้งไม่รู้
เปย์เป็นปกติเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าหมายความว่า หมายความว่าไม่ได้เปย์หรือว่าไม่ได้ไม่เปย์ดิว่าก็ก็คนมีแฟนเป็นแฟนกันแฟน
อ่า
เราทุกคนก็อยากดูแลเราใช่ไหมไม่ใช่แค่แฟนคนนี้หรอกที่ผ่านมาหรือใครๆทุกคนก็ดูแลดิวดีหมดแหละ
อ่ะดิวกับคำที่บอกว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว step เดิมก็คือ เลือกคบแฟนไฮโซอีกแล้วอย่างนี้มีคนวิจารณ์ตลอดเวลา
ก็ ก็เราเป็นผู้หญิงอะเนาะแล้วเราก็ กว่าเราจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยอะดิวก็ไม่ได้เลือกใครจากแบบว่าแบบว่าต้องเป็นไฮโซหรือว่าต้องมีเงินหรอกแต่เราก็เลือกใครที่เรามองว่าโอเค เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจหนึ่งแล้วก็คลิกด้วยแล้วก็เหมาะสมกันกับเราแล้วก็อยู่ไปด้วยกันแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนส่วนเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือกำไรของชีวิตเราแหละซึ่งซึ่งซึ่งมันก็คือความโชคดีดีกว่า
อ่ะ
ดิวเขาชินหรือยังกับการที่แบบเป็นแฟนของดิวอริสรา
ค่ะ
เขาไม่ชินเลยเขาไม่ชินเลยค่ะ
เขาไม่ชินเลย
ต้องอธิบายเยอะไหมคะแบบ
ไม่ชินเลย เขายังเขายังบอกเลยว่าถ้าวันนี้มาสัมภาษณ์นักข่าวให้ตอบคำว่า no comment ได้ไหม
อ๋อเขาเขาไม่อยากให้พูดหรอ
ซึ่งแบบเขา <clears throat> ไม่ใช่เพราะเพราะว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าอยากให้มันจบก็คือจบไปแต่เขาก็ไม่ได้รู้ไงแต่เขาก็ค่อยๆปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่กับตอนที่มีข่าวเครียดกันไหมคะตัวทางพี่เขาเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหม
กับข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เครียดเครียดเครียดเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเขาเป็นข่าวแล้วเขาก็ส่งข้อความไปหา เพจใช่ไหมคะเขาส่งข้อความไปหาเพจด้วยว่าให้ลบไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็คงเครียดแหละ
ไอ้อย่างคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาแรงๆอ่ะเอออยากบอกอะไรเขาไหมคะ
อืมจริงๆแล้วดิวอยากบอกว่าแบบคือ คือ ด้วยนิสัยของดิวเนอะดิวดิวไม่ได้อยากบอกให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอะไรแต่ดิวอยากบอกบอกว่าโอเคถ้าเป็นตัวดิวก่อนที่ดิวจะพูดอะไรหรือก่อนที่ดิวจะแสดงความคิดเห็นอะไรดิวจะไม่ทำอะไรก็ตามส่งส่งไปเพราะว่าผลกระทบนั้นน่ะมันโอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่มันจะบ่งบอกให้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคน ทำการบ้านดีแค่ไหน
ค่ะ
ฉลาดมากฉลาดน้อยแค่ไหนแล้วเราเป็นคนยังไง
อ่ะ
แล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เห็นว่าคุณค่าของเราในความเป็นคนอ่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนในการที่แคร์คนอื่นเขาดังนั้นก็คือคิดก่อนแล้วก็ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
อืมอ่ะทำไปได้มั้งค่ะย้อนเข้าไปทะเลค่ะชุดว่ายน้ำคือแซ่บมากค่ะ
ก็ไปทะเลก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อืมอ่ะรอบนี้แบบเขาบอกว่าคือฮามากแซ่บมาก
ก็ก็ใช่ก็ไปทะเลก็เต็มที่ก็ชอบทะเล
อืมทุกครั้งคือจัดเต็มตลอด
ใช่ค่ะก็ happy
เลือกนานไหมคะชุดแต่ละชุดเลือกนานไหมคะ
ไม่ได้เลือกนานเลยค่ะ เวลาไปทั้งทริปหนึ่งก็คือแบบเอาไปแบบสิบกว่าชุดอย่างงี้เลยแล้วก็
ฝึกฝนไปไว้ก่อน
แล้วก็โอเค มูดไหนอยากแต่งยังไงก็ใส่อย่างนั้น
อืมไอ้จริงคุณแฟนเราว่าไงบ้างคะแซ่บตลอด
ก็ไม่ค่อยอยากให้ใส่เท่าไร ใช่
คือเขาห่วง
แสดงว่าเขาห่วงเหรอเขาปราม
หวง หวงหวง หวง หวงใช่
เขาบอกยังไงบ้างคะดิว
อะไรนะคะ
เขาบอกยังไงบ้าง
เขาก็แบบมีบางท่าก็ห้ามทำแล้ว อะไรอย่างเงี้ย บางท่าก็ห้ามโพสต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าไหนที่ห้ามทำอะคะพี่
ยกขาห้าม แบบว่างอขา ห้าม อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงที่เขาห่วงเรา
ก็แบบ ก็บอกว่ามันเป็นงาน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ รูปล่าสุดที่ไปลองข้ามกำแพงที่แบบขาไขว้อันเนี้ย ก็บอกว่าห้าม ห้ามทำท่านี้
อย่างนี้เวลาจะโพสต์รูปอะไรต้องส่งให้เขาแบบดูก่อนไหมว่าเออ
ไม่ ๆ ๆ แต่ก็คือแบบว่าเขาก็แบบจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปีเท่าไรในบางท่าที่โพสต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องปรับลุคเพื่อเขาไหมคะลดเซ็กซี่ลง
ก็ถ้าอยากได้อย่างนั้นก็ต้องไปจีบนางเอก อย่ามาจีบนางร้ายเนาะ <chuckles> ค่ะ
อ่ะ feedback ร้องเพลงค่ะ หลายคนชมว่าเสียงเพราะ
อ่ะหลายคนแบบฮือฮาว่าเออดิวอริสราเสียงมา
อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งเดียวใช่ไหมคะพี่หวานเจี๊ยบ
<chuckles>
อีเวนต์แรกที่ปีหนึ่งรับครั้งหนึ่งอะยังไงคะ
ปีหนึ่งปีแรก
ก็ร้องข้ามกำแพงก็มีคนชอบก็ดีใจค่ะ
เพลงนี้คือมีแฝงในยงในย่าไหมคะ
ไม่ได้มี ไม่ได้มีแฝงนัยยะอะไรเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วในวันนั้นน่ะค่ะ คือจริง ๆ แล้วเราเคลียร์กันแล้วด้วย ใช่ จริง ๆ แล้วเหตุการณ์มันเกิดไวมาก แล้วเราก็ดีกันไวมาก คือข่าวมันยังไปไม่หมดเลยอะ เราก็เข้าใจกันแล้วในเรื่องจริงแล้วอะ
อืมจริงๆถ้าเกิดมีอีเวนต์ติดต่อมาให้ร้องเพลงโชว์งานโอเคไหมคะ
ไหมคะ
ก็ ก็เขินนะ แต่ก็ ก็ต้องลองดูอะค่ะ ใช่
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
โอเคไหม?
ค่ะ
โอเคค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะ
ดิว insert ก่อนเดี๋ยวข้างใน